ครับตอนนี้เรามาที่ไหนกันครับพี่ซ่าหมา
โลตัสบางกะปิ
อ๋อครับ นี่พี่เปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนฟันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่ผมชอบปั่นครับ
อ๋อชอบฟันมากเลยเหยินเลยฮะ
ปั่นมาก
แล้วพี่เป็นอะไรกับหม่อมเหยินวะ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อได้ข่าวว่าได้เสียพี่แอนนะฮะ
เออ คุณรู้ได้ไง
อ๋อเสียไปกี่ร้อยฮะ200เอ้า เฮ้ย โอ้โหไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะท่านผู้ชมฮะ
พันหน้าตัวจริง
จับตาดูอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โหนี่ไม่ได้ตัดต่อเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นแบบว่าช็อตเดียวล้วนๆนะลากยาวเลยฮะโอ้โห
ตัดตูด
ไม่น่าเชื่อเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์วันนี้มาเรียนกับพี่ต้าอยู่2 เดือนนะ โอ้โหแล้วคริสแองเจิลมาเรียนกับพี่ต้าอยู่2 ปีนะ
ครับผม
แล้วไปหากินได้นะโอ้โห
ขอบคุณมากครับขนมมาแล้วขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้วครับอาจารย์ป๊อปนะครับ
ดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านพี่ซ่าหมาวอเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆของพี่ซ่านะครับมาเที่ยวจากระนองนะ ครับแล้วก็พี่ซ่าวันนี้มาที่บ้านช่วยแนะนำหน่อยครับผลงานนี่ได้รับรางวัลอะไรครับพี่
อ๋อ เราช่วยงานกุศลมาเยอะ ก็เลยได้เหรียญ
อ๋อ
ครับ
รับจาก
โรงสม
อ๋อองค์โสมนะครับ
แล้วนี่ก็ได้ละครช่องห้า
อ๋อช่องห้า
ทำเพลงด้วย ช่วงเล่นตอนนั้นก็ยังไส้ยังอยู่ข้างนอกเลย มีวันหนึ่งแสดงไปแสดงมาไส้หลุด
<laughs> ครับ
ต้องเอาไส้เข้า
อ๋อ
มาตอนนี้เอาไส้เข้าแล้วเมื่อก่อนโดนสาวไส้กากิน
อ๋อ
ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยกลายเป็นมะเร็งระยะปลอดภัย
ระยะปลอดภัย
ครับ
มะเร็งอะหายแล้วแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่หาย
ครับ อะไรฮะ
อารมณ์ขัน
ก็
ไม่หาย
ถึงมอบให้กับแฟนๆเสมอใช่ไหมครับ
ครับนี่ก็นี่คราวเดีย
อ๋อครับเนี่ย
เขาไปถ่ายรายการ
อ๋อ
แล้วก็นี่มีคุณซาร่า
สารารายการอะไรครับพี่เนี่ย
รายการเดียวกันคุณซาร่าคุณคาเดียแล้วก็คุณ
อ๋อ
ระเบียบรัฐ
อ๋อคุณระเบียบรัฐ
แล้วก็คุณนวัดเป็นคนสัมภาษณ์รายการลุยแหกโค้งตอนนั้นช่องห้า
อ๋อ ครับ
ครับอันนี้เป็นท่านต่างก็เป็น
เป็นลูกศิษย์พี่เมื่อสมัยปีอะไรฮะนานแล้ว
ศิษย์ โอ้ยเป็น10 ปีแล้วครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ก็ไปถ่ายที่ไทยรัฐ
อ๋อกระแตใช่ไหม
โรงพิมพ์ไทยรัฐครับตอนนั้นบอลโลกเมื่อ4-5 ปีที่แล้วครับ
ฮะ
แล้วก็นี่ไปเมื่องานปีใหม่ที่ผ่านมา
อ๋อนี่พี่อะไรนะที่เล่นกับพี่อ่ะ
เวทีคาราบาว เบลแซมบ้า
พี่แบลแซมบ้านะฮะไปเล่นบนเวทีพี่แอคคาราบาวเลย
ครับ ครับผม
ซ้ายมือพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโหเวทีใหญ่ที่ไหนฮะเขาใหญ่หรือว่า
ผมรอเรียนที่หลังเขา ที่เมืองกาญนะวัดเสือ
อ๋อ อ๋อวัดเสือ
ครับแล้วก็นี่ถ่ายคุณตั๊กตอนนั้นเขามาทำตั๊กบงกฎเขามาทำรายการกับคุณหม่ำ
ตัก
ป๊อปคิดยังไงผมก็คิดอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ก็ไปรายการขับเซเว่นผมได้ชนะเลิศก็เลยกระแตก็เลยถัด
ชนะเลิศรายการอะไรฮะ
รายการขับเซเว่นอ่ะคุณไปพบฮะ
อ๋อ
กระแตก็เลยให้ผ้าพันคอมา
อ๋อ
แล้วก็นี่วันเกิด เขาก็มอบ ภาพนี้ให้
อ๋อวันเกิดของกระแตใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ก็ที่ผ่านมา คุณแอนคาราบาวมอบให้ป้าบอกว่าเพื่อนรัก
อ๋อพี่แอดเขียนไว้ว่าอะไรบ้างฮะพี่ลองอ่าน
แต่ว่ามอบให้ป้าบอกว่าเพื่อนรัก
อ๋อพี่แอดให้โดยเฉพาะเลย
ให้โดยเฉพาะอะไรอันนี้ก็ภาพนี้ก็ ถ่ายนานแล้ว
ผมภาพนี้คลาสสิกมากเลยฮะตอนอะไรฮะ
ผมว่า 20 กว่าปีมาแล้วตอนนั้นไปโชว์ที่ญี่ปุ่นก็เลยทำโปสเตอร์ไว้เราไปขอสปอนเซอร์เราโคก
อ๋อ
นี่ก็ไปแสดงโชว์
อ๋อ
เป็นจ็อบ
งานต่างๆ อ๋อครับ
ครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่ซ่านะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมามีความสุขมากๆนะคะ
เขาไม่ลงพศอะไรแสดงว่าเขาให้สุขสันต์
เขาให้ทุก
ทุก
ทุก
อ่า
ๆวันเกิด
ปี ทุกปี
อ๋อ
ทุกๆวันที่
25 เมษายน
พี่จะมี
พี่ซ่าเขาอยากจะเกิด
คำสอนหรือว่าคติอะไรมั่งครับสำหรับแฟนๆที่อยากจะดำเนินตามพี่หรือว่าชอบให้ดำเนินยังไงครับการที่จะเป็นศิลปินได้ดี
อ๋อก็จริงๆแล้ว ผมเห็น คนอื่นเขารู้สึกท้อเขารู้สึกเหนื่อย ถ้ารู้สึกท้อ ซ่าหมาว้อขอฝาก4 คำ
อะไร
อย่าทำนมหก อย่าท้อเมื่อพลาดพลั้ง
ครับ
ทำความหวังขึ้นมาใหม่
ฮะ ครับ
นมนานสักปานใด
อืม
หกล้มไป แค่ชั่วคราว
เขาไม่
อ๋อ
ขอฝากไว้
เกี่ยวกับนมที่ยืนข้างๆใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันเลย
อ๋อเป็นคำให้กำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผม
ให้กำลังใจ ครับ
อ่า ขอบคุณมากครับพี่ซ่าสำหรับ
ครับครับ
วันนี้ที่ให้ครูป๊อปมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ
ครับนี่พี่ป๊อปนี่ผีปอบนี่ผีปอบ
แล้ว <laughs> ไปก่อนนะพี่
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆแล้วก็เด็กๆลูกศิษย์ทุกคนนะครับพี่ซ่าอยากจะฝากอะไรครับ
ครูป๊อปเนี่ยผมเคยร่วมงานครับไม่เคยซ้อมกันเลยครับยังแสดงด้วยกันได้ แล้วคิดดูว่า basic ในการสอนของเขาเนี่ย เขาทำ ของยากๆให้เป็นง่ายๆได้เด็กเรียนเข้าใจเรียนชั่วโมง2 ชั่วโมงปุ๊บเข้าใจกันทันทีเลย ค่าเรียนก็ผมว่าคุ้ม ลองเรียนดูเลยครับ ฝากไปด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครูป๊อปหาเยี่ยมคุณอาลูกเพชรกับพี่ซ่าหมาวอแล้วก็พี่ม้วนด้วยนะครับเป็นอาของพี่ม้วนเองอันนี้ดีใจคุณอาแข็งแรงขึ้นแล้วครับคุณอามีอะไรฝากบอกลูกศิษย์ครูป๊อปบ้าง
โอ้ทราบข่าวว่าอาจารย์ป๊อปนี่เขาก็เก่งหลายด้านนะเก่งหลายด้าน รับสอนดนตรีตามบ้านตามอะไร กีตาร์ก็เก่งอะไร หลายๆด้านเลยนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครมีลูกมีหลาน ต้องการอยากจะให้เป็น พื้นฐานแรกก็มาหาอาจารย์ป๊อปนะอาจารย์ป๊อปรูปหล่อตัวเล็กนิดเดียวรูปหล่อ ใจดีและสอนแล้วเอาใจเด็กๆตามใจเด็กแล้วก็มันจะได้เป็นง่าย อาจารย์ป๊อบทราบข่าวว่าอยู่กับซ่ามาว้อรูปหล่อนี่
ครับ
ก็เลย
ช่วยพี่ซ่าบ้าง
ไปกันใหญ่เลยดีเพราะสร้างปลอบโลมน้ำใจเลย เช่นน้ำใจเด็กๆผู้หญิงสาวๆแล้วอ้อๆแบบนี้
อืมเจ๋งเจ๋ง
ใหญ่ เอาโชคดีนะขอให้มีคน
ครับ
ไปฝึกกันที่นั่นเยอะๆนักเรียนรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าเจออาจารย์ป๊อบเก่งหมดทุกคนรับประกันได้
ครับ ครับ
รับการด้วยรุ่งเพชรแหลมสิงห์
โอ้เพลงอะไรครับอาจารย์ขอนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ไม่ เพลงหมายถึงว่าเพลงอะไร
เพลงที่ ยางเข้าเดือนหกอยากได้ขอนิดหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณ
โอ้ได้ อย่างเข้า เดือนหก ฝนก็ตก พรำพรำ กบมันก็ร้องงำงำ ระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงควันใจของข้าน้องเคยเรียกข้าพอดอกสะเดาเอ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 า
โอ้สุดยอดเลยโอกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ลุงเพชร
แจ๋วอยู
สุดย่อดเลยครับผมดีใจมากๆที่ได้เป็นเกียรติกับชีวิตผมมากเลยครับถือว่าเป็นบุญที่ได้มา
ยังแจ๋วอยู่
ได้รู้จักกับพี่ซ่าพี่มวลแล้วก็อาจารย์ลุงเพชรแล้วก็คุณเพชรด้วยนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอีกครั้ง
นี่บอกแฟนเพลงทุกท่านเลยนะขณะนี้ลุงเพชรยังมีชีวิตอยู่
ชีวิตอยู่
แล้วก็ยังร้องเสียงใสอยู่ยังรับงานอยู่กับซ่าหมาว้อ
ใช่ใช่
อ๋อ
พระเอกรูปหล่อของฉัน
ใช่ใช่เพ
ครับ
ไปที่ไหนก็ซ่าหมาว้อไปด้วย
ราะว่าบางคนเขาเข้าใจว่าเอ้ยลูกเพชร
ครับ
สิ้นไปแล้ว
ไม่สิ้นไม่สิ้นยังอยู่
เยอะ
ไปได้ก็ไปกับซ่าหมาว้อกับเพชรลุงแหลมสิงห์ของหมาว้อ2
ครับ
คนเพชรลุงลุงเพชรอีก2 คนเป็น4 คน
ครับ
รวมกับ อีบ้องนี่เป็น5 คนตลกหน้าเวทีตลกมาด้วยฟังเพลงหวานไปด้วยฟังเพลงเพื่อชีวิตไปด้วยซ่าหมาว้อร้องให้ฟัง
ครับ
สุดยอด
ครับฝากทิ้งท้ายก่อนจากกันไปอีกสักผลงานหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
นะ ไม่ฝากเบอร์โทรศัพท์เลยที่ 08081 9331782 รุ่งเพชรแหลม
เห็นไหม
แหลมสิงห์
สิงห์
เห็นไหมว่ายังแจ๋ว
อ๋อ ฝากผลงานเพลงทิ้งท้ายด้วยฮะจะได้จบสวยๆ
เพลงอะไรดีล่ะ
อะไรก็ได้เพลงเพราะ
ความรักเจ้าค่ะ
โอ้โห
ๆแถมแถมแถมฮะอาจารย์แถมครับ
คนงามตามวัยคงไม่เกลียดหรอก
โอ้
ลูกพี่ไม่หลอกพอพี่ไม่รวยคนสวยไม่แล ยามกินยามนอนอาวรณ์อยู่ในดวงแด อกพี่มีแผล กระทนไม่ไหว
โอ้ นี
แล้ว
อืม
่
ครับครูป๊อปรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่เหมือนกับว่ามีบุญอะไรสักอย่าง ที่ได้มาเจอคุณอาแล้วก็ได้เห็นคุณอาแข็งแรงก็ขอให้คุณอามีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนะของโสภิตสำลิดผล
สาธุ สาธุ
สุขล้ำสำราญบันดาลดลมีงานเยอะล้นกับพี่ซ่าหมาว้อและม้วนจอมกวน
สาธุ สาธุขอให้รวยทุกท่านขอให้รวยทุกคนขอให้เจ็บไม่คนเนอ
ตลอดไปนะครับ ครับขอบพระคุณกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รวย ครับ